ครบครบรอบหนึ่งปีแล้ว อันนี้ก็เป็น story ที่ดีมากๆเหมือนกันนะ ของหยินน่ะ คุณแจ็ค มา มาแล้วครับปะเริ่ม เริ่ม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  วันนี้หยินจะเข้าเมืองใหม่ไหม เมืองหมึกหรอ วันนี้ไม่น่าว่างแน่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีแข่งด้วย แต่ว่าไปวิ่งเล่นแน่นอน เดี๋ยวไปวิ่งหาเพื่อนๆแน่นอน อันเนี้ยโคตรฮาอีหมดอันเนี้ย คลิปไหนครับ ใช่หรอ มีได้วยหรอ อินกี่โมงคุณนะ <laughs> ไม่น่ามีนะ
ดูดิไอ้เหี้ยตอนแรกมันก็อยู่กับกูเลยไอ้แจ๊ด
ช็อตอิน
อืม
มึงดูดิหลังๆเริ่มเป็นเงี้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็ปล้นกับกูอะหลังๆก็เป็นแบบเนี้ย
น้องเฟย์
อืม
แหมตอนผู้หญิงมึงมาก็เหมือนกันแหละถูก
อ่ะไม่ไม่เนาะไอ้แจ๊ดกูฟอร์มไอจีตลอดเนาะ
แล้ว
แต่พูดละ
นอกเพื่อน
คิดถึงนะครับ
ทำไมกูไม่พูดวะ ฮะ มันเป็นที่อะไรเนี่ย ไปแล้วว่าไปแล้ว
คุณแจ็คคุณแจ็คไม่เจอเลยเนาะ นานแล้วอะ หนึ่งปีแล้วป่ะน่ะเอ้ยหนึ่งปีแล้วป่ะครบรอบหนึ่งปีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีแต่คุณแจ็คครับเนี่ย คุณ ทำไมมีแต่ TikTok คุณแจ็คแท็กมาครับน่ะ
เสียงพี่แจ็ค
อันนี้อันนี้แท็กมา
เสียงพี่แจ็คนี่
<laughs> แท็กมาเยาะเย้ยเหรอครับ หรืออะไรครับ
ได้จริงด้วย
ฮะ ตัดตัดตัด อุ๊ยมีคนโทรมา
ครับเอากี่เส้นครับสายไฟ
โอ้ เออมีมีกี่เส้นเหรอครับ
มีร้อยกว่า
มีร้อยกว่าเอาหมดแล้วครับขายเลทเท่าไหร่ครับ
เอาไปทำอะไรอะครับ
เอ่อ คือเราเพิ่งบินมาถึงอะครับ แล้วเราไม่มีวอเพื่อนเราไม่มีวอหลายคนเลยอะ
แต่ว่านี้กด
อะไรนะครับ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
โอเคครับ
ไม่ได้ขายข้าว ขอข้าว
มีเงินแดงอยู่
ขายข้าวสักจานนะคะ
หรอครับ
นะไปได้
อ้าวนายขายสายไฟเหรอ
สองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อนายมีกี่เส้นนะฮาฮานี่ฮา repost เลย
เรา
ฮา
หมดเลยเราเอาหมดเลย
นี่แหละครับ
เสียงแบบเพลง
สี่สิบ
เพื่อนใครอยากเอาของอะไรเพิ่มเติมไปเบิกที่หน้าสภานะที่มาประชุมก่อน
ขายบวครับขายบว
มีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่สี่หมื่นสาม
สิบสองกล่องครับสิบสองกล่อง
โลกมันกลมจังวะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
หนึ่งแปดศูนย์ครับ
นายกระเป๋าอะไรนะ
ใครจะรับก่อนไหม
เอาไปแล้ว
คุณทรายใช่ไหมนี่คุณทราย
สวัสดีครับแม่เลน
เอาแล้วเอาไปเลย
อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยแต่วันนี้แก๊งทิปเปิลเอ็กเขาน่ารักมากเลยเขาให้สายไฟเรามาร้อยห้าสิบคือแคร์รู้แต่หยินไม่รู้ไงในเมืองเราไม่รู้ไงตั้งสามคนแน่
นี่เขาน่ารัก
เรา roleplay ร้อยอะครับน่ารักมาก
นะ เก่งด้วย
ใช่น่ารักน่ารัก
น่ารักที่สุดเป๊
ต่อ
ชมใครหรือเปล่าคะนั้นน่ะบ่าวก็คือเขาให้ตั้งร้อยห้าสิบเส้น
แปลกนะน้องเฟย์
คนหรือชมใครคะ
ใช่ครับ
บ่าวแหมผู้หญิงก็ชมพี่
แค่รู้ไงแค่รู้ไง
เออ
อืม
เปล่าเรียกใช่ แต่ปอนยังไม่ตอบเลยเหรอปอนจีบข้าวเหรอ ไม่จีบ
จริงน่ารักจริงครับน่ารักจริงๆครับ
ฮะ
เมื่อวานเมื่อวานเขาให้สายไฟมาร้อยห้าสิบเส้นเพราะว่าแบบเรารู้จักกับแก๊งน้องยูนะอะไรอย่างเงี้ย
จีบได้ไหม
เพื่อนขึ้นวอได้ตั้งสามคน
ถามใคร
ถามข้าวอ่ะ
ทำอะไรก็ทำจ้ะ
จีบแสดงว่าจีบได้เหรอ
เดี๋ยว
เราไม่ได้ขอด้วยนะแบบเขาให้
เอาจีบได้ไหมเนี่ย
มันต้องด้วยเหรอ
ก็ถามไงเนี่ยว่าจีบได้ไหม
ง่วงนอนหรอไปนอนดีกว่า
เอ้า <laughs> จีบได้ไหมน้องข้าว
เตือนหน่อยนะคะจะได้เข้า
จีบได้ไหม
ทำดีๆปอน
อุ้ย
ไม่จีบอะชอบโดนจีบ
โอเค
จีบหน่อย
เออ จีบทำไม ทำอะไรก็ทำค่ะปอนแต่ปอนคิดดีๆปอน
ทำไมแล้วมันไม่ดีตรงไหน
ใช่แค่บอกเฉยๆ
น่ารักเนาะ
ทำอะไรก็ท
ไม่จีบอะ
ำโอเค พออยากไปเอ็นหลังสักแบบว่า
ไปเคียงกัน
เค้งคืออะไรครับ
เอ็นหลังดีกว่า
เค้งคืออะไรอ่ะ
ไปด้วย
มามี มามี
Buddy disconnected from your channel.
เค้งคืออะไรอ่ะ
มึงบื้อจังวะทางน้องข้าวเลย ยังถามไม่หมดเลยหนีออกซะละ
ภาษา
น้อง
ภาษาบ้านไหน
ทำอะไรเนี่ยน้อง
อ๋อพี่รถอะไรอ่ะ
รถ คุณปู่ครับ
อ๋อคุณปู่
ใช่
แรงไหม
ก็ สูบ วี สิบสองครับผม นั่งด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวจะสูบให้หมดตัว
เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
ชอบไหม
ชอบ
หมายถึงชอบรถใช่ไหม
ชอบคุณนะครับ ว่าไป
หนูมีผัวแล้วไม่เอา
อ่า เย่
นั่นไง
เอ๊ะ สาวฮักเจ้าเคยใจร้ายลา
จีบเองอกหักเอง
ไอ้เหี้ยตูดเหี้ยไอ้เหี้ยมีแต่ตัวโอ้โห
ปากดีเดี๋ยวกูเตะแม่งเลยมันยังส่งพิซซ่าอยู่เลย
เออ
ว้ายแล้วสาวที่เธออวยมันสวยเท่ามัมเราปะ จริงครับจริง
แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป
โอ้โห
ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาแล้วหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเธออีกครั้งฉันจะไม่
ครบครบรอบหนึ่งปีแล้ว อันนี้ก็เป็น story ที่ดีมากๆเหมือนกันนะ ของหยินน่ะ คุณแจ็ค รวมถึงแชทคุณแจ็คด้วยเขาก็น่ารักกับหยินมากๆเลยเหมือนกัน ขอบคุณนะครับ น่ารักจะเหมือ ป่าหยิน <laughs> อ๋ออันนี้คือมิเกลเต้น เต้น เต้นอ่อยพี่หยินแล้วเนี่ยอันนะ ผ่านไปเร็วมากจริงๆครับ หนึ่งปีแล้วเนาะ ที่ได้รู้จักกันมา
ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
สีผมพี่เลขอะไรล่ะผมไปเปลี่ยนตามเลยเอา
โหลใครทำไมผมบางจัง
ผมอะไรนะ ผมอะไรนะ นายว่าเราผมบางเหรอนายว่าเราเป็น
ใช่
ผมร่วงเหรอ
ถ่ายลงทวิตให้ดูไปทำคีโมมาเหรอ
นายว่า
พี่กายพี่ผมพี่ชาย
เราเป็นมะเร็ง นายว่าเราเป็นมะเร็งอีกเหรอเนี่ย นายชื่ออะไรนะ
ชื่อสกายครับ
เราไม่ได้เป็นมะเร็งไม่รู้ว่าเราเป็นอ่ะเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะนายพาเราไปตรวจได้ไหม
เอส
อันนี้สเต็ปไหนครับเนี่ย อย่าลืมไปทำคีโมนะครับ โหลไม่เอาอย่าลืมพาพี่มึงไปคีโมนะ
เฮ้ย นาย
กายคุยกับสาวเหรอ
เจ๊ที่ไหนไม่รู้เขา ผมบางจัดเลย
ผมบาง
เนี่ยป้าไม่เติร์กโอ๊ยต่อยเลย
เราไม่ได้เป็นมะเร็งอะดิเราเป็นแชมป์
ถ่ายคน ครับ
อะไม่เห็น
ถามอร่อยเกินหยินหยางทำไมเราดูว่ามันบางจริงว่ะ มันน่าจะสระผมไม่ดีมันเลยเป็นแบบนี้
ทำไมเป็นผู้หญิงทำไมไม่ดูแลตัวเองเลยครับ
อยากอยากมีคนมาดูแลมากกว่า ว่าสั้น